รอบวันทันข่าวกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉันฉันชนกเสียงใส คุณผู้ชมคะนฤมลค่ะ ชวนผู้ปกครองพาบุตรหลานไปเที่ยวงานวันเด็กแห่งชาติวันที่ สิบเอ็ด มกราคมนี้ค่ะนางนฤมลพินโยสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่าเนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ กระทรวงเกษตรเล็งเห็นความสำคัญของเด็กและเยาวชนที่เป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าของประเทศ และเป็นกำลังสำคัญของสังคมในการพัฒนาชาติบ้านเมืองให้เจริญก้าวหน้า ซึ่งเด็กและเยาวชนควรได้รับการปลูกฝังและส่งเสริมคุณธรรม ภาวะผู้นำกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออก สร้างความเชื่อมั่นในตนเอง เรียนรู้และเคารพกฎกติกาและระเบียบในการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ ได้ร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการ จัดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติ เพื่อมอบความสุขให้กับเด็กและเยาวชน ซึ่งภายในงานค่ะ น้องๆจะได้พบกับกิจกรรมต่างๆ เช่น ร่วมสนุกกับเกมตอบปัญหาความรู้รอบตัว และกิจกรรมชิงรางวัลภายในงานค่ะ ทั้งนี้กิจกรรมวันเด็กของกระทรวงเกษตรไม่ได้มีเพียงแค่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครเท่านั้น แต่หลายๆ จังหวัดก็ให้ความสำคัญกับเด็กๆค่ะ อาทิ พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติที่จังหวัดปทุมธานี ก็มีการจัดกิจกรรมเมล็ดพันธุ์ของพระราชา ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง มกราคมนี้ค่ะ ซึ่งก็ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าจนถึงบ่ายสาม โดยจะมีกิจกรรม Walk Rally เปิดฐานการเรียนรู้กว่า ยี่สิบ ฐานให้น้องๆค่ะ ได้ร่วมสนุกลุ้นรับของรางวัลมากมายตลอดทั้งวัน โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะมาต่อกันที่ความคืบหน้าของ ดิไอคอนกรุ๊ป ค่ะ เพราะว่าล่าสุดเลขาธิการสคบ ได้มีการสั่งให้เพิกถอนใบอนุญาตประกอบธุรกิจตลาดแบบตรงค่ะ ของบริษัท ดิไอคอนกรุ๊ป ซึ่งก็มีผลใช้ในวันที่ เจ็ด มกราคมนี้สคบ เพิกถอนทะเบียนการประกอบธุรกิจตลาดแบบตรงของบริษัท ดิไอคอนกรุ๊ป จำกัด ตามที่เลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค ในฐานะนายทะเบียนตามพระราชบัญญัติขายตรง และตลาดแบบตรง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ค่ะ ได้รับจดทะเบียนการประกอบธุรกิจตลาดแบบตรงให้แก่บริษัท ดิไอคอนกรุ๊ป จำกัด เมื่อวันที่ สอง สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อจำหน่ายสินค้าประเภทอาหารและเครื่องสำอาง ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดิไอคอน ดอท ซีโอ ดอท ที เอช ต่อมาค่ะ เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริษัทได้ยื่นคำขอแก้ไขช่องทางการจำหน่ายสินค้าผ่านเว็บไซต์ของ ดิไอคอนกรุ๊ป แต่ภายหลังจากที่ได้รับการจดทะเบียนให้ประกอบธุรกิจตลาดแบบตรง ปรากฏว่าหลักฐานต่อนายทะเบียนตามพระราชบัญญัติขายตรงและตลาดแบบตรง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ค่ะ ว่าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดิไอคอนกรุ๊ป ดอท ซีโอ ดอท ที เอช เมื่อเข้าไปดูสินค้าแล้วเลือกรายการลงตะกร้า และทำการชำระเงินตามขั้นตอน ปรากฏค่ะว่าไม่สามารถชำระเงินเพื่อซื้อสินค้าได้ อีกทั้งยังมีข้อเท็จจริงที่ได้จากการสอบสวนผู้เสียหายให้ถ้อยคำว่าผู้บริโภคไม่สามารถสั่งซื้อสินค้าจากบริษัทได้โดยตรง จะสั่งซื้อสินค้าได้ค่ะ ก็ต่อเมื่อสั่งซื้อสินค้าผ่านลิงก์ของตัวแทนจำหน่ายเท่านั้น ซึ่งพฤติกรรมดังกล่าวของบริษัท รวมทั้งวิธีการในการดำเนินธุรกิจมีลักษณะที่ไม่ได้มุ่งเน้นในการขายสินค้าให้กับผู้บริโภค แต่กลับมุ่งเน้นให้สมาชิกรายเก่า หาสมาชิกรายใหม่เพื่อให้ได้รับผลตอบแทน ซึ่งรูปแบบการประกอบธุรกิจของบริษัทมีลักษณะเป็นการชักชวนให้บุคคลเข้าร่วมเป็นเครือข่าย ในธุรกิจตลาดแบบตรง โดยตกลงว่าจะให้ผลประโยชน์ตอบแทน จากการหาผู้เข้าร่วมเครือข่ายดังกล่าวค่ะ ซึ่งคำนวณจากจำนวนผู้เข้าร่วมเครือข่ายที่เพิ่มขึ้น อันเป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนมาตรา สิบเก้า แห่งพระราชบัญญัติขายตรงและตลาดแบบตรง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ค่ะ เลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคในฐานะนายทะเบียนตามพระราชบัญญัติขายตรงและตลาดแบบตรง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า อาศัยอำนาจตามมาตรา สาม มาตรา ห้า มาตรา สี่สิบสี่ และมาตรา ห้าสิบสาม วรรคสอง วงเล็บ สาม และวงเล็บ ห้า แห่งพระราชบัญญัติวิธีการปฏิบัติราชการทางปกครอง สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จึงมีคำสั่งเพิกถอนทะเบียนการประกอบธุรกิจตลาดแบบตรงของบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปจำกัดเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะมาต่อกันที่ข่าวนี้ค่ะคุณผู้ชม กลุ่มผู้เสียหายค่ะถูกหลอกว่าจะให้ไปทำงานที่เกาหลีใต้ สุดท้ายโดนลอยแพค่ะ เคว้งคาสนามบินกว่า ห้าสิบ รายที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพหลโยธินจตุจักรกรุงเทพมหานครค่ะ ตัวแทนกลุ่มแรงงานไทยกว่า สามสิบ คนจากจังหวัดนครราชสีมา ถูกขบวนการหลอกไปทำงานต่างประเทศ รวบรวมหลักฐานเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนกองปราบปราม หลังถูกบุคคลชื่อว่านางสาวเอสค่ะ ชักชวนไปทำงานที่เกาหลีใต้ แล้วถูกลอยแพปล่อยทิ้งคาสนามบิน รวมมูลค่าความเสียหายมากกว่า สิบ ล้านบาท นายปูตัวแทนกลุ่มผู้เสียหายเปิดเผยค่ะว่านางสาวมะลิมาชักชวนให้ไปทำงานที่เกาหลีใต้ค่ะ โดยอ้างว่าสามารถพาไปทำงานได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย มีใบเชิญจากต่างประเทศปลายทาง โดยจะมีรายได้ดี ได้เงินเดือนไม่น้อยกว่า หกหมื่น บาทต่อเดือนไม่รวม โอ ที จึงเชื่อค่ะทีนี้ก็ตัดสินใจไปกู้หนี้จำนองที่ดินขายรถเพื่อใช้เป็นค่าใช้จ่ายที่จะเดินทางไปทำงาน ซึ่งมีการอ้างค่ะว่าเป็นค่าเดินทาง ค่าทำเอกสาร เป็นค่าใช้จ่ายตกต่อคนไม่ต่ำกว่าแสนบาท ซึ่งในกลุ่มผู้เสียหายค่ะมีประมาณเกือบ ห้าสิบ คน ความเสียหายที่เกิดขึ้นมูลค่าไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านบาท เมื่อทุกคนค่ะได้โอนเงินไปให้กลุ่มของนางสาวเอส หลังจากนั้นก็มีการเรียกค่าใช้จ่ายอื่นๆมาอีกอย่างต่อเนื่อง อ้างว่าเป็นค่าวิ่งเต้นเจ้าหน้าที่ ค่าดำเนินการต่างๆ เมื่อสอบถามไปยังนางสาวมะลิค่ะ ก็พยายามบ่ายเบี่ยงติดขัดเรื่องปัญหาเอกสาร เมื่อจะขอเงินคืนก็ไม่มีการคืนให้ แต่กลับข่มขู่กลับมาค่ะว่า หากใครไปแจ้งความจะไม่คืนเงินให้ ทั้งนี้เชื่อค่ะว่าแบ่งหน้าที่ทำกันเป็นขบวนการไม่ต่ำกว่า สาม คน จึงอยากให้ตำรวจค่ะช่วยติดตามคนร้ายมาดำเนินคดี และคืนเงินให้กลุ่มผู้เสียหายด้วย ซึ่งเบื้องต้นค่ะคุณผู้ชมพนักงานสอบสวนบกปคบสอบปากคำผู้เสียหายและจัดดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะปิดท้ายกันที่ข่าวนี้ค่ะ จากกรณีนักแสดงชายชาวจีนซิงซิงค่ะ หายตัวไปแล้วก็ไปโผล่ที่ประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งล่าสุดค่ะ มีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม กับสาววัย ยี่สิบเอ็ด ปีที่เพิ่งเรียนจบแล้วก็บินมาไทยกับเพื่อนค่ะ สุดท้ายหายตัวไปคุณพ่อเนี่ยร้อนใจค่ะ ก็บินลงมาร้องกับผบตรว่าลูกสาวของเธอเนี่ยหายตัวไปค่ะ แล้วก็หวั่นซ้ำรอยแบบซิงซิง นายอูเหวยตงค่ะ บิดาของนางสาวอูเจียฉี อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ยื่นหนังสือถึงพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรผบตรเพื่อขอความช่วยเหลือให้ช่วยติดตามตัวลูกสาวค่ะ หลังจากเดินทางมาประเทศไทยและขาดการติดต่อเมื่อวันที่ หก มกราคมที่ผ่านมา เนื่องจากมีความกังวลเกรงลูกจะได้รับอันตรายหรือว่าถูกหลอก คล้ายกรณีเดียวกับดารานักแสดงจีนซิงซิงค่ะสำหรับการเดินทางมาที่ประเทศไทยของนางสาวอูเจียฉี พบว่ามากับเพื่อนหนึ่งคน โดยไม่ได้บอกกับพ่อและแม่ค่ะว่าจะเดินทางมาแต่เมื่อมาถึงประเทศไทยค่ะ ได้มีการติดต่อกับแม่ผ่านทาง WeChat บอกว่ามาถึงเมืองไทยตอนประมาณตีสี่และเข้าไปพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งย่านดอนเมืองค่ะ โดยมีการแชร์ location ให้กับแม่ ซึ่งทางแม่เนี่ยก็ได้มีการกล่าวตักเตือนว่าอย่าไปที่ประเทศเมียนมานะ ด้านลูกสาวค่ะตอบกลับมาในลักษณะแบบว่าไม่ได้โง่ หลังจากนั้นค่ะช่วงสายๆมีการส่งข้อความหาแม่อีกรอบ ก่อนเวลาประมาณสี่โมงเย็นตัวของลูกสาวค่ะ ก็ได้ขาดการติดต่อไป ครอบครัวจึงพากันร้อนใจ และเดินทางมาที่ประเทศไทยเพื่อเข้าแจ้งความค่ะ จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิด พบรถตู้เอาผาดสีขาวมารับจากสนามบินไปส่งที่โรงแรม แต่ปรากฏค่ะว่าไม่ได้ไปพักโรงแรมตามที่ส่ง location ให้กับแม่ แต่ไปพักแถวโรงแรมย่านลาดกระบัง โดยอูเจียชีค่ะ เช็คอินตอนตีห้าและเช็คเอาท์ออกไปตอนเก้าโมงเช้าก่อนที่จะขาดการติดต่อไป ด้านนายอูเหวยตงค่ะ กล่าวด้วยเสียงสั่นเครือว่าก่อนหน้านี้ลูกสาวเนี่ยไม่เคยพูดเรื่องอยากเป็นนักแสดงมาก่อน และอยากขอความช่วยเหลือค่ะ ให้ทางการไทยช่วยตามหาลูกสาวของเขาด้วย โดยขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนที่พยายามช่วยติดตามลูกสาวของตนค่ะ เอาเป็นว่าการหายตัวไปของคนจีนเนี่ยเกิดขึ้นที่ประเทศไทยค่อนข้างมากค่ะคุณผู้ชม และถ้ามีความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีนี้ หรือว่ามีเรื่องไหนที่น่าสนใจ เราจะมาพูดคุยกันใหม่อีกครั้งค่ะ สรุปทุกเรื่องราวตีแผ่ข่าวในสังคม ไม่พลาดทุกเรื่องที่ อินเทรนด์ ผ่านทุกช่องทางของสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น สำนักข่าวอิสระเพื่อประชาชน